สวัสดีค่ะ พบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงก็จะมาพูดถึง NRF2 และประโยชน์ของ NRF2 นะคะ NRF2 ของเรานะคะ เมื่อทานได้ 30 วันนะคะ ก็จะลดความเครียดนะคะ ในเซลล์ของเราได้ถึง 40% นะคะ เมื่อเราทานครบ 120 วันนะคะ เซลล์ของเราและยีนของเราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเด็กอายุ 20 ปีนะคะ ไม่แปลกเลยใช่ไหมคะว่าตอนที่เราอายุ 20 25 ทำไมเราทำอะไรเราก็ไม่เหนื่อยง่ายนะคะ ตอนนี้นะคะ เราทำไมถึงต้องมีเมื่ออายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะ ร่างกายของเราผลิตหรือดึงเอาสารต่างๆในร่างกายมาใช้ได้ไม่เต็มที่นะคะ วันนี้เราถึงต้องทานโปรเทนทิม NRF2 นะคะ เพื่อให้มีประโยชน์นะคะ ซ่อมแซมและฟื้นฟูเซลล์ในร่างกาย กระตุ้น DNA ให้ผลิตเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้การผลัดเซลล์สมบูรณ์ ป้องกันการเกิดโรค NCDs โรค NDCs นะคะ ก็จะเป็นพวกโรคที่ไม่ติดต่อกว่า 200 โรคนะคะ อย่างเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงนะคะ โรคหัวใจ โรคมะเร็งนะคะ เป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะคะ ที่เกิดขึ้นจากความเครียดในร่างกายของเรานะคะ เมื่อร่างกายเราเครียดนะคะ หรือมีอนุมูลอิสระเยอะ ก็จะทำให้ส่วนตรงนั้นหัวใจหรือกล้ามเนื้อเรานะคะ เสื่อมนะคะ ก็จะทำให้เจ็บปวดนะคะ กระดูกหัวเข่าเดินขึ้นบันไดก็จะเจ็บนะคะ แล้วก็ NRF2 ยังช่วยเพิ่มอายุขัยเพื่อให้มีชีวิตที่ยาวนานมากขึ้นถึง 7% นะคะ แล้ว NRF2 ก็ยังช่วยให้เรานอนหลับลึกนะคะ ลดความเครียดในเซลล์นะคะ เมื่อทานเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้เราสุขภาพดีนะคะ ป่วยน้อยลงนะคะ ป่วยน้อยลง ทำให้ผิวเรานะใสขึ้นนะคะ ผิวพรรณสดใสออร่าขึ้นนะคะ แล้วก็ทานเป็นประจำก็จะป่วยน้อยลงนะคะ ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครรู้ว่าประโยชน์ของโปรเทนดิมนะคะ ดียังไงนะคะ ก็ไปหาทานได้นะคะ หรือติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ให้คุณนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนิงนะคะ บ๊ายบายค่ะ